ผลผลิตเพิ่มขึ้นจาก
แล้วมีแต่
สามสี่พัน
มีมีแต่ลูกใหญ่ๆหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับครับ ครับ
นะครับโอ้โหนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เห็นขึ้นมาที่ว่างๆอย่างนี้เดี๋ยวก็เห็นขึ้นมาแหละครับ
ที่ว่างๆก็จะเห็นขึ้นมาเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ครับ
ผมเห็นว่าดอกเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะโตตามหลังมาอีกไม่ไม่ใช่น้อยเลยนะครับเป็นจำนวนจำนวนมากทีเดียว
ครับครับ ครับผม
ต่อเล็กๆที่จะที่จะตามขึ้นมาตามหลังมาเนี่ยนะครับ
ต่อสอง
อืม ยังจะมีดอกที่บานก่อนล่วงหน้าด้วยก็มี
แต่ดีนะครับนี่โอทูนี่นะพี่น้องที่ทำการเกษตรจะทำเห็ดหรือทำอะไรก็เอาไปใช้นะครับผมว่าดี
ครับ
ดีมากๆเลยครับ
ทำให้เราได้เพิ่มผลผลิตจริงๆได้น้ำหนักดี
ครับได้ผลผลิตมีน้ำหนักครับผม ครับ
นะครับ
เอาไปใช้นะครับพี่น้อง
แล้วผลผลิตของเราก็ได้คุณภาพด้วยมีคุณภาพ
ทุกคน ได้เกินครึ่งนะครับเราเคยได้หมื่นอาจจะเป็นสองหมื่นกว่านะครับ
ครับโอ้โหอย่างนี้โอทูเยี่ยมไหมครับ
ครับ เยี่ยมครับ
โอทูเยี่ยมครับ
ครับผม
ดีมาก
คือเวลาที่น้องหมวยดูดีเนี่ย
กล้าดียังไงกับการมาให้ดอกไม้แฟนฉันเนี่ยมันยิ้มมันยิ้มขึ้นเลยขึ้นโอ้โหให้เก็บจมูกแดงมันจะหอม
พี่เบิ้มเขาก็หวงอย่างนี้แหละครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอฟ ทู โทรเลย
ครับนี่คืออ้อยของคุณลุงชาลีครับใช้มาแล้วโอทูมาแล้วสามครั้งนะครับดูความสดใสของอ้อยนะครับก็ดูสดชื่นดีครับใบแตกไปดีแล้วก็การเจริญเติบโตก็ดีมากเลยนะครับครับ ขอถามคุณลุงครับเปรียบเทียบระหว่างสวนของคุณลุงกับสวนที่ไม่ได้ใช้นี่ความแตกต่างมันเป็นยังไงครับ
แตกต่างกับของผมนี่ก็อ้วนสมบูรณ์
สมบูรณ์ดี
ใบใหญ่ด้วย
ครับครับ
ของเขามันยัง พร้อมอยู่นี่
อ๋อแผลผมอยู่คือโตไม่เท่าของเรา
ครับ ครับ
คนแปลงที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์โอทูนะครับการเจริญเติบโตจะไม่ดีเท่ากับแปลงที่ใช้โอทูของเรานะครับครับ แล้วความเจริญเติบโตนะครับเติบโตดีไหมระหว่างของเราของเขาสามเดือนเท่ากัน
ครับ เติบ เติบโตดีครับ
อ๋อครับครับของเรานี่เจริญเติบโตดีกว่าแปลงที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์โอทูนะครับแต่ของเรานี่เจริญเติบโตต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับมันนี่เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงเดือนมีนาคมนะครับเนี่ยการเจริญเติบโตยังดีดีมากเลยครับดีกว่าแปลงที่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์โอทูนะครับครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาดูกออ้อยนะครับว่ามันเจริญเติบโตยังไงแตกกอดีไหมครับครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับครับ ครับนี่ครับนี่คือการเจริญเติบโตของกออ้อยนะครับครับเป็นปีแรกครับมันจะแตกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย มันจะแตกหน่อ ข้อหนึ่งต้นหนึ่งจะแตกหน่อมาเป็นสี่ห้าต้นเลยครับมันจะเจริญเติบโตแตกตามกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่คือต้นเล็กนะครับนี่เป็นต้นที่แตกหน่อขึ้นมาเรื่อยแล้วก็จะมีแตกแตกตามมาเรื่อยๆนะครับครับนี่ครับครับอยากถามคุณลุงว่ามีโรคไหมหนอนกอนี่เจอไหมครับในแปลงนี่ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับปลายยอดก็ไม่เจอครับ
ไม่ไม่เจอครับ
ไม่เจอครับครับนี่
ตอนนี้มันสมบูรณ์มากเลยนะเนี่ย
ครับครับนี่คือเป็นอ้อยที่สมบูรณ์มากครับหนอนกอไม่มีครับแล้วก็
นะครับ ถ้าเรามานับดูเนี่ยนะครับเรามานับดู
ครับ
ว่าช่วงเอ่อกอหนึ่งเนี่ยมันได้ได้ได้เท่าไหร่แล้วคุณนับดูหน่อยสิอ่าคุณรันนับดู
ครับ ครับครับนับดูครับข้อหนึ่งนะครับ
กอหนึ่งเนี่ยจะมีกี่กี่ต้น
ก็มี หนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ด เจ็ดแปดต้นครับแปดต้นต่อข้อหนึ่งนะครับถ้าอ้อยสิบข้อนี่ลองนับดูครับผมนอนดู
แปดต้น เนาะ
ครับว่าจะเป็นกี่ต้นนะครับอันนี้คือข้อแรกครับก็คือตาแรกนี่มันจะแตกกอขึ้นมาเนี่ยอันนี้แปดต้นนะครับถ้าท่อนหนึ่งยาวสิบสิบสิบข้อก็ประมาณแปดสิบ
ใช่ใช่ สมบูรณ์มาก
แปดสิบต้นต่อระดับ สิบข้อนะครับครับผม
ครับสมบูรณ์มากครับ
ครับนี่คือสวนอ้อยครับเราลองมองดูครับทั่วๆไปนะครับนี่เป็นอ้อยของคุณลุงนะครับสิบแปดไร่นะครับการเจริญเติบโตดีมากเลยครับอ้อยนี่คืออ้อยสามเดือนนะครับถ้าไม่ได้ใช้โอทูแล้วมันจะไม่โตขนาดนี้นะครับนี่เป็นเพราะคุณลุงใช้ใช้โอทูมาแล้วสามครั้งนะครับฉีดพ่นทุกเดือนนะครับก็คือสามเดือนนี่สามครั้งนะครับ ครับอ้อยการเจริญเติบโตได้ดีมากเลยครับครับ
โอทูโอทู โอทูยิ่งใช้ยิ่งรวยคุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับผู้ป่วย เกษตรกรโอทู
อ้อยสามเดือนนะครับมีความสมบูรณ์ของลำต้นของใบ
โอทู
อ้อยที่นี่ยังไม่โดนน้ำเลยยังไม่เคยถูกฝนเลยนะครับตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยนะครับ
ฟาโวเจน นั่นเป็นของดีที่คุ้มลงทุน
จะสังเกต
พืชผลโตไวสมบูรณ์เพิ่มคุณภาพปลอดสารเคม
หน้าดินได้นะครับ ว่า อ้อยเนี่ย เจริญเติบโตได้ดีจริงๆ
ี ใช้น้อยได้ผลมากมายกำไร
แม้แต่จะสบแล้งก็ยังใช้ได้นะครับ
นั้นจึงมากมีไม่เปลือง
ครับนี่คือสวนอ้อยของคุณลุงนะครับใช้ผลิตภัณฑ์โอทูมาแล้วสามครั้งนะครับอันนี้คือช่วงเดือนมีนาคมนะครับแต่คือมันยังไม่โดนฝนนะครับฝนยังไม่ตกแต่ถ้าฝนตกแล้วมันการเจริญเติบโตของอ้อยมันก็จะดีขึ้นกว่านี้นะครับครับผมจะแนะนำให้คุณลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าฝนตกนี้อยากให้คุณลุงนี่เอาฟาโวก้าเม็ดนะครับผสมกับปุ๋ยเคมีเล็กน้อยนะครับ
ครับ
ใส่ช่วงฝนตกนะครับมันจะช่วยปรับสภาพแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตของอ้อยให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับแล้วมันจะโตขึ้นมันคือการเจริญเติบโตของของอ้อยเนี่ยมันจะโตต่อเนื่องครับมันจะมีไม่ชะงักนะครับครับ
ครับ
คุณลุงนี่ประทับใจมากน้อยแค่ไหนครับกับการที่ใช้ผลิตภัณฑ์โอทูกับสวนอ้อยของคุณลุงนะครับ
ประทับใจมากครับ
ครับ
เห็นอ้อยสวยอย่างนี้
อ๋อภูมิใจมากเลยครับ
ครับภูมิใจมากครับ
ครับแล้วก็อยากให้คุณลุงฝากบอกกับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยสวนมันหรือพืชอะไรก็แล้วแต่ครับอยากจะให้ฝากเขายังไงครับผู้ที่ ชมรายการนี้อยู่ครับครับ
ครับ ผม ฝากให้ พี่น้องที่ใช้เกษตรกรนี่
ใช่
ใช้โอทู ดีครับ
ครับครับนี่ก็คือผลผลิตของผลิตภัณฑ์ โอ ทู ครับกับเกษตรกรผู้ที่ใช้แล้ว ได้ผลนะครับกับมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ครับถ้ามีคนสนใจที่จะสอบถามคุณลุงเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู นะครับคุณลุงจะให้คำแนะนำกับเขาได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะครับ
ครับ
อ่าแล้วคุณนี่คือคุณป้าละอองนะครับผู้ที่แนะนำ
สวัสดีค่ะ
ให้คุณลุงนี่ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู ครับครับ
ค่ะใช่
คุณป้าละอองนี่เป็น สมาชิกของ โอ ทู นะครับที่อยู่บ้านหลักนะครับตำบล
เขาดินเหนือ
เขาดินเหนืออำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์บุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าท่าน
อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์
สนใจผลิตภัณฑ์ โอ ทู นะครับที่อยู่ในเขตบ้านหลักเขาดินเหนือโนนเจริญบ้านสันศรีสุขนะครับก็ติดต่อมาได้ที่คุณป้าละอองนะครับเป็น
สีสุข
ใช่ค่ะ
ตัวแทนของ โอ ทู ของเรานะครับ ครับมีคุณป้าละอองมีอะไรฝากกับท่านผู้ชมไหมครับ
ค่ะก็อยากแนะนำไอ้เกษตรกรค่ะว่าโอทูของเขานี่ดีจริงๆค่ะดีมาก
ครับใช้แล้วได้ผลนะครับ
ใช้แล้วได้ผลดีค่ะ
ได้ผลดีครับขนาดช่วงหน้าแล้งนะครับอ้อยของคุณลุงนี่ยังดู เติบโตดีมากเลยครับครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ โอ ทู ของเราก็ได้มาเยี่ยมชมเกษตรกรของเรานะครับผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ โอ ทู นะครับใช้แล้วได้ผลดี เพิ่มผลผลิตได้จริงครับลดต้นทุนได้นะครับครับ กับผมนะครับสรวิทย์โชลัมนะครับ สมาชิก โอ ทู ทีมอมรชัยนะครับวันนี้เรา ก็ได้มาเยี่ยมชมเกษตรกรแล้วนะครับต่อไปนะครับถ้าท่านใดสมาชิกหรือว่าเกษตรกรท่านใดนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับพืชนะครับทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นอ้อยเป็นมันสำปะหลังยางพารานะครับติดต่อมาได้ที่ผมครับเปียก โอ ทู ครับทีมอมรชัยครับเบอร์โทรของผมศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สาม สอง เก้าครับ ครับ ครับต่อไปนะครับโอกาสต่อไปผม ก็จะหาเคสดีๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่ทำเกษตรกรทั่วประเทศเลยครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมครับครับครับเป็นไงครับเกษตรกรของเรากับป้าอองผลิตภัณฑ์โอทูของเราเยี่ยมไหมครับเยี่ยม
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมครับ
เยี่ยมครับ
เยี่ยม
เยี่ยมครับ
ไม่เชีย แต่พอเวลาที่คุณภรรยาดูดีเนี่ย คุณสามีก็เจริญอาหารอย่างนี้แหละครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอฟ ทู โทรเลย
ณ บ้านทุ่งดินดำ หรือเดิมเรียกกันว่าหมู่บ้านดินกันดาร เพราะสุดแสนจะกันดารจึงมีหลายคนมุ่งเข้าเมืองกรุง เช่นเดียวกับหนุ่ม แต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาซบอกพ่อแม่อย่างบ้านเกิด พร้อมกับแววตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ว่าจะต้องทนอยู่กับความกันดารอีกหรือไม่
เพื่อนตามมา
โอ้โห กลับบ้านมาทำนาไม่ทันไรมีตังซื้อรถซื้อทองแล้ววะเนี่ย
แน่นอนนี่เดี๋ยวฉันจะพาแกไปดูความอลังการมากกว่านี้เออไปขึ้นรถเพื่อน อ่าเห็นได้ยังหนุ่มเป็นไง
โอ้โห นาเองมันงามจริงๆว่ะ <laughs> รู้ไหมว่าตอนนี้ข้าเด็กๆทำนากับพ่อเนี่ยนะต้องอัดเคมีเยอะมากๆเลยกว่าจะได้นางามๆแบบเนี้ย โอ้โห แล้วเองเก็บเงินยังไงวะเนี่ยต้องใช้เคมีเยอะขนาดเนี้ย
เฮ้ย ฉันอาหารมาใช้โอทูฟาวก้า
อืม
เคมงเคมีก็เลยลดลงแถมยังลดต้นทุนอีกด้วยดินก็เลยดีข้าวก็เลยงอกงามแบบนี้ไง
อืม
เออ
เดี๋ยวกันนะ ไอ้ที่เองบอกว่าไอ้โอทูฟาโวก้าเนี่ยมันคืออะไร
อืมโอทูฟาวก้าเป็นสารอินทรีย์สกัดเข้มข้นร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไว้ปรับสภาพดินเข้าใจไหม
อืม
ดินเป็นกรดหรือเป็นด่างเราก็สามารถปรับให้เป็นกลางได้
อืม
อ่ะแบบนี้เห็นไหมยิ่งทำนานะยิ่งใช้ได้ดีด้วยเพราะว่าโอทูฟาวก้าเนี่ยจะไปช่วยย่อยสลายฟางข้าว
อืม อืม
แล้วก็เมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
อืม
ดินก็เลยสมบูรณ์ข้าวก็ออกรวงเต็มเมล็ดนะแบบนี้เห็นไหม
อืม
แล้วฉันก็ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่เห็นเงินเหลือกินเหลือใช้
อืม อืมดีจริงๆด้วยเออ
เป็นไงนี่ พูดแล้วจะหาว่าข้าคุยนะเว้ย
อืม
เดี๋ยวฉันจะพาแกไปดูไร่อ้อยฉัน
ยังมีอีกเหรอ
แน่นอนยังมีดิฉันอยากให้แกเห็นกับตาเพราะข้ายิ่งกว่าสมรักคำสิงเว้ย
ก่อนนะอะไรวะสมรักคำสิงเนี่ย
เอาก็ไม่ได้โม้ไง
โอ้
ไปไปดู
เออ
ตามมาเพื่อน
โอ้ อ้อยในไร่เองนี่มันงามดีแท้นะ
อือฮึ
ปล้องยาวลำใหญ่
อืม
ขนาดต้นแก่ๆนะใบยังเขียวอยู่เลย
เป็นไงล่ะ
อืม
ต้นอ้อยฉันแตกกอดีปะล่ะ
โอ้
ก็อย่างที่บอกนะ การที่จะปลูกพืชอะไรให้มันได้ดีเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่บำรุงต้นมันอย่างเดียว
อืม
มันต้องบำรุงดินไปด้วย เพราะงี้ใครๆเขาถึงหันมาใช้โอทูฟาวก้า
อืม
เองจำน้องเอื้อยลูกตรงนั้นได้ปะวะ
ได้ดิ
เออน่ะน้องเอื้อยเขาใช้เหมือนกันนะเว้ย
เฮ้ย น้องเอื้อยเนี่ยนะกลับมาทำเกษตรบ้านเราแล้ว
แน่นอนเองไปอยู่ที่ไหนมาฮะไปอยู่กรุงเทพนานนะดิเดี๋ยวนี้นะบ้านเราก็เรียกบ้านทุ่งดินดำแล้วนะเว้ยไม่ใช่บ้านทุ่งดินกระดานเหมือนแต่ก่อนแล้ว
เฮ้ยโอเคงั้นดีเลย
อะไรดีอะไร
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
เออ
ข้าเนี่ยจะขอตัวไปสานสัมพันธ์กับน้องเอื้อยซะก่อน นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนละไปละไม่ทันละ
อืมไอ้ไอ้นี่ไวเชียว เฮ้ยไอ้ไม่ได้แล้วเฮ้ยน้องเอ้ย
เออ เอ้ยจ๊ะแล้วเราเนี่ยจะใช้เจ้า โอ ทู ฟาวก้ามันยังไงอะจ๊ะ
โอ ทู ฟาวก้าที่เห็นเนี่ยนะจ๊ะจะเป็นแบบเม็ดจ้ะ
อืม อืม
สามารถนำไปใช้ได้เลยหนึ่งกระสอบใช้ได้สองไร่
อืม หนึ่งกระสอบใช้ได้สองไร่อืมแล้วไอ้เจ้าแบบน้ำอะจ๊ะมันต่างแบบเม็ดไหม
ต่างสิ
อืม
แบบน้ำจะมีวิธีผสมอยู่สองวิธีนะจ๊ะ
อืม
วิธีแรกเราจะใช้ โอ ทู ฟลาวก้าเนี่ย สิบซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร ใช้ผสมเข้ากับปุ๋ยอินทรีย์ห้าสิบกิโลกรัมแล้วนำไปใช้ในอัตราส่วนยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อหนึ่งไร่จ้ะ
อืม อืม ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อหนึ่งไร่
แล้วก็แบบที่สองเนี่ยนะจ๊ะเราจะใช้ในอัตราส่วนหนึ่งซีซีต่อน้ำห้าลิตรใช้ฉีดพ่นข้าวกับข้าวโพดทุกๆสิบห้าถึงสามสิบวันจ้ะ
อืม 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 อืม
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้หนุ่มเนี่ยช่วยเอื้อยทำสวนแล้วกันนะ
จริงนะ
จริง <laughs> โอเคเลยไป
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอา โอ ทู ฟาวก้าไปใช้ดูนะจ๊ะ อ่ะเอื้อยให้